ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าได้ซื้อ ไส้กรอกเนาะอีสานบ้านเฮานะคะ มา โอ้ยไปเห็นยายลินทำไส้กรอก บอกเลยถ้าอยู่ใกล้เหมา ช่วงนี้ไม่ได้ไปงานวัดซื้อเป็นกิโลเนาะอันนี้ซื้อมาจากร้านไทยของไทยแท้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบกัน อบด้วยหม้อไร้น้ำมันนะคะพี่น้องคะ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะเอาใส่ถาดก่อน สตาร์ทก่อนนะคะ นี่ประมาณกี่ร้อยกรัม ประมาณกี่ร้อยกรัมนะคะสามร้อยหกสิบกรัมสามขีดกว่าๆเนาะ ก็ได้กินเวลานึงคนเดียวก็โอเคอยู่ นะ อืม เรามีหม้ออบน้ำมันใส่ถาดอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเอาลงเครื่องกันเลยเนาะประมาณสักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีนะคะ อืมแบบนี้เลยนะคะเราก็มาสตาร์ทก่อนเนาะ สตาร์ทเลย ตั้งเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะอย่าเพิ่ง หมุนก่อนนะคะประมาณยี่สิบห้านาทีน่าจะได้เนาะ เอาออกมาเลยเป็นหม้ออบไร้น้ำมันที่ซื้อมาเวลาอยากได้อยากได้มากนะคะ เวลาทำไม่ค่อยจะทำไม่ค่อยขยันเท่าไหร่เนาะ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะหลังจาก ยี่สิบห้านาที เนาะ สตาร์ท ยี่สิบห้านาทีผ่านไปไส้กรอกเป็นนิโกนะคะ โอ้ยจะห่วงแต่ดู YouTube พี่น้องค่ะ เบิงพี่น้องมาจัดจานกันค่ะ ได้กินไส้กรอก นิโกเลยพี่น้อง <laughs> อ่า ชีวิต YouTube นะคะ เบิงเด้อพี่น้องเอ้ย คักหลาย มายังดีนะคะยังแค่นี้เนาะ ยังพอได้กินอยู่ มากินด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยวันนี้นะคะยายจ๋ามาอบใส้กรอกอีสานเบิงเด้อยี่สิบห้านาทีออกไปอยู่ข้างนอกนานไปหน่อยเกือบได้กินใส้กรอกนิโกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา มากินด้วยกันเนาะอืมด้วยสตรอเบอรี่อาหารเช้าวันนี้สิบเอ็ดโมงนะวันนี้วันที่เจ็ดเนาะวันจันทร์นะคะ กุมภาพันธ์ ซื้อมาจากร้านไทยนึกอยากกิน ยายจ๋าซื้อผงมาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีไส้ที่จะทำเนาะ ไส้ที่จะกรอกเนี่ย ไม่ได้ไปที่งานวัด ไม่รู้เขาซื้อไส้ที่ไหน แต่ของเพื่อนเขามี ถ้าไปวัดก็ซื้อสำเร็จเลยนะ เขามาทำขายนะคะ ลูกจะใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้มาจากไทยโดยตรง มาครับพี่น้องค่ะ อืม อืม เปรี้ยวกำลังดี กินกับสตรอเบอรี่ ใส่กรอกไม้ <laughs> แต่ก็โอเคนะ ดูนะคะ ข้างในยังไม่ถึงกับ อืม เราอาจจะเปิดไฟแรงไปหน่อย ร้อยแปดสิบเนาะ เครื่องเตาอบซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้แล้วพี่น้องไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เกรียมข้างนอกแต่ข้างในยังนุ่มอยู่ อืม แซ่บนะคะ มากินด้วยกัน อืม อยู่เมืองไทย ปั๊มน้ำมัน มีใส้กรอกอีสานลูกเล็กๆขาย อืม มีความสุขนะคะ ขิงดองก็ไม่มีนะ อืม กินเท่าที่มีนะคะ อืม สีเข้ม <laughs> ข้างในโอเคอยู่ ทอดกินหนีฝรั่ง ไม่งั้นจะโดนฝรั่งแย่ง อืม เปรี้ยวกำลังดีนะคะ แต่ก็ของตู้แข็งเนาะ มันจะอร่อยเหมือน ที่เราซื้อกินใหม่ๆเมืองไทยอ่ะ ไม่นะคะ แต่ก็ทดแทนความหิวได้ พอหายาก อืม เห็นยายลินทำ อื้อหือ ลูกใหญ่มาก ถ้าอยู่ใกล้นะ อยากได้สักสองกิโล อืม ใช้ได้อยู่พี่น้องจ๋า พริกขี้หนูเล็กๆ แต่ละเม็ดจี๊ดถึงใจ อืม บางอย่างมีน้อย ต้องแอบกิน เดี๋ยวฝรั่งแย่ง ซื้อก็แพง <laughs> เวลาบอกนะ อืม แพงจัง แต่แย่งกินเด้อพี่น้องฝรั่งค่อยอ่ะ <laughs> อืม เรามาอยู่เมืองนอกเนาะ อันนี้พูดจริงๆนะคะ ในความรู้สึกยายจ๋า ยายจ๋าอยากกินอะไรซื้อกินนะคะ แพงก็ไม่เสียดาย อิ่มแล้วก็ ไม่หิวเนาะ เราทำงานเหนื่อยเราจะมาอดทำไม กับอาหารนะคะ ไม่ว่ากุ้งมังกรไม่ว่าทุกอย่าง มีช่วงนี้แหละไม่ค่อยได้กินนะ ไม่ได้ มันจะมีมาเป็นฤดูนะคะ เป็นหน้า เหมือนช่วงคริสต์มาส ถ้าอยากกินแล้ว ไม่สน สามีถึงบ่น ถึงเป็นคนชอบซื้อของ ลดราคา แต่ถ้าเมียระบุว่าฉันจะกินอันเนี้ย เขาก็ซื้อมาให้นะคะ ขัดใจไม่ได้เดี๋ยวเมียสูน <laughs> อืม เพราะยายจ๋าบอกว่าอย่าไปเสียดายเรื่องการกิน ถ้าเราอยากให้ซื้อกิน พออิ่มแล้วเราก็หายหิว ทำงานเหนื่อย อดไปทำไม ตายไปได้กินไหมนะยายจ๋าสอนฝรั่ง เขาก็โอเค แต่ว่า ของบางอย่างเนาะ เราประหยัดได้ประหยัดเหมือนซื้อกุ้งลดราคาปลาลดราคาเนี่ย หมูลดราคาเนี่ยเนาะ ว่า เบลเยียมเขาจะมีการ หมุนเวียนนะคะอาหาร อ่าลดราคาไม่ใช่ของไม่ดีนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ของจะหมดอายุเสมอไป อืม แค่นี้ก็หายหิวแล้วเห็นไหม อืม อืม ไม่ถึงกับหวานฉ่ำแต่ก็โอเคสตรอเบอรี่หน้านี้เนาะ อืม คนเราอยู่เพื่อกินอืมอยู่เพื่อสู้เพื่อทำงานเนาะ กินด้วยแหละ เพราะสุขภาพเราใช่ไหม ก็แค่กินแค่อิ่ม อืม ไอ้ที่บอกว่าอดเนี่ยก็คือ ผักของที่ว่าเราอะแดปของที่นี่กินได้เราก็เปลี่ยนแปลงเอาแต่คิดฮอดผักไทยนะคะ ถึงเราจะซื้อผักไทยที่นี่ ในร้าน มันไม่ได้รสชาติสดแล้วก็ใหม่เหมือนบ้านเรานะคะเพราะเขาก็มาค้างมากกว่าจะมาถึง และบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่มีด้วย อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม เหมือนมีคนมา อืม อืม โอป้ากลมเกลือ
Hallo. Ja, maar dit maar, dit maar met scherp.
อืม กลับมาแล้วนะคะ
Het is mijn broodje goud.
อือฮึ มันก้าวเบาจ้ะ
Ja, ja, dat is frisjes. Fris, niet koud, maar fris.
อื ม
Aangenaam wel, hè.
บอกเย็นมากแต่ไม่หนาวเท่าไหร่ ตอนนี้แสงแดดออกแล้วนะคะ กลับมาจากคาเฟ่แล้วผู้บ่าวค่อยอ่ะ <laughs> อืม ต้องรีบเก็บครัวเคลียร์ครัวก่อนนะ เดี๋ยวผู้ช่วยเข้ามายุ่งพี่น้องจ๋า อืม เหลือสองเม็ด แซ่บเลยอิ่มนะ อืม อืม ถ้าไม่มีขิงก็กิน กับหอม เผ็ดหวานนะฮะ อืม แซ่บ อืม เนี่ยทำตำผลไม้อร่อยเลย เพราะเขาจะไม่หวานมากกำลังอมอมรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน อืม อืม อืมหมดแล้วพี่น้องจ๋า ชีวิตคนเราอย่าคิดเยอะนะคะ หิวอะไรก็กินเนาะ สิ่งไหนควร save save สิ่งไหนที่ อ่าเขาเรียกว่าบำรุงหัวใจอืมทำงานเหนื่อยแล้ว อย่ายอมอดเด็ดขาดนะคะเรื่องอาหารกินแล้วมันก็อิ่ม อ่าพอมีแรงสุขภาพดีเราก็มีแรงหาเงิน สู้ต่อไปนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมยายจ๋าเนาะครัวต่างแดนนะคะตลอดมาขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบาย